สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา ตอบ Q&A ใน EP ที่ 2 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสำหรับ 200 ซับนะ คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือแบบมัน บางคนมันไร้สาระมากนะ แต่ว่าบางคนก็มีสาระอยู่ ก็มาเลยกว่านะครับคำถามแรก เดวิลเฮโร่ พี่นอนกี่ทุ่ม ผมนอนเหรอ 5 ทุ่มอ่ะ พี่เวลาว่างทำอะไร เวลาว่างก็ ผมก็ดูทีวีไปเรื่อยเปื่อยแหละ ตื่นกี่โมง ผมตื่น 9 โมงครับ ทุกๆวันพี่เล่นเกมอะไร ก็ Roblox กับแก๊งสตาร์เวกัน รู้สึกยังไงกับ 200 ซับ ก็ภาคภูมิใจครับ พี่ให้จริงเหรอสัตว์เลี้ยง ใช่ใช่ให้จริง พี่อายุเท่าไหร่ อายุ 13 จริงๆ ปีนี้ผมก็จะ 14 แล้วนะ เดือนหน้านี่เอง พี่เล่นในโทรศัพท์เหรอ ใช่ อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่กรุงเทพมหานคร พี่ซื้อกล้องถ่ายตอนไหน กล้องถ่ายผมไม่ได้ซื้อครับ ไม่สิพี่ลงคลิปอะไรกี่รอบ ก็วันหนึ่งผมก็ลงคลิปวันละ 2-3 รอบนะ ผมชอบดูช่องเหรอ ช่องนี่คือ channel ใช่ไหมก็ ชอบดู Thanks for watching นะ พี่ stream เป็นเวลาได้ไหม คือจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะ stream นะ ก็เดี๋ยวผมลองไปคิดดูแล้วกันนะ อาจจะ stream สักเวลา บ่ายโมงแล้ว นี่อะไร พี่ชอบกินอะไร ผมชอบกินแซนด์วิชแฮมชีสนะ พี่เกลียดอะไรมากที่สุด ผมเกลียดแมลงสาบ พี่ชื่ออะไร ผมชื่อเป้ครับ พี่สูงเท่าไหร่ ผมสูง 180 อายุเท่าไหร่ 13 จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นคนจังหวัดอะไร กรุงเทพ ระหว่างภูเขากับทะเล ชอบ ทะเลครับ ผมกลัวความสูง พี่ชอบสีอะไร สีฟ้า พี่กลัวอะไรมากที่สุดเนี่ย แมลงสาบ ผมหล่อไหม ไม่ เวลาว่างๆพี่ชอบทำอะไร ก็ ดูทีวีไปเรื่อยเปื่อย พี่ชอบเรียนวิชาอะไร วิชาที่ผมชอบเรียนสังคม พี่เกลียด วิชาอะไร ผมเกลียดวิชาการงานอาชีพ พี่ วิชาอะไรที่พี่เรียนแล้วง่วงโคตร วิชาเหรอ มันมี2วิชานะวิชาภาษาไทยกับคณิตอะโคตรง่วงเลย เล่นบอกตั้งแต่ปีอะไร คือผมเล่นมา4ปีแล้วจำไม่ได้แล้วปีไหน พี่กินเผ็ดไหม ก็กินเผ็ดได้แค่ปานกลาง พี่ชอบอากาศไหน อากาศหนาว ฤดูหนาวไง ฤดูหนาว อากาศพี่ชอบอากาศหนาวมากๆ ชอบดูการ์ตูนอะไรมากที่สุด การ์ตูนเหรอ เดี๋ยวนี้พี่ไม่ดูการ์ตูนแล้วนะ ชอบดูอนิเมะอะไรมากที่สุดโตเกียวกูล พี่ชอบกินปีโป้สีอะไรมากที่สุดสีขาว พี่ลองเปลี่ยนการแจกจากการสุ่มเป็นดูเม้นไหน เพราะผมดวงไม่ดีคืออะไร อายุ13ครับคนขยันหรือคนขี้เกียจ ก็บางครั้งก็ขยันนะบางครั้งก็ขี้เกียจนะ ค่อนข้างอธิบายยาก พี่อยู่กับใครในบ้านก็อยู่กับพ่อแม่ นอนกี่ทุ่มนอนเหรอ3 ทุ่มไม่ใช่นอน3 ทุ่มนอน5 ทุ่ม พี่อะไรพี่ทำไม คืออะไร พี่ทำไมตั้งชื่อช่องนี้ครับ ก็คือแบบผมตอนนั้นคือแบบไม่ใช่ตอนนั้นคือ ตอนนี้เลยแหละผมชอบเล่น Pet Simulator X ไงก็เลยตั้งว่า Rainbow Cat เพราะว่าผมชอบแมวด้วยไง ก็ประมาณนี้แหละ ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ